ให้เราไปที่ Google นะคะ Classroom นะคะ กดคลิกที่ เก้าเหลี่ยมแล้วก็ไปที่ Classroom นะคะ หลังจากนั้น ก็เข้าไปที่ห้องเรียนของเรานะคะ พอดีครูบุ๋มมีหลายห้อง เข้าไปที่ห้องเรียนนี้ ไปดูที่หน้า stream นะคะ ตรงนี้ แล้วไปดูที่ครูบุ๋มบอกว่าทดลองประชุม คลิกเข้าไปนะคะ ตรงนี้จะมีลิงก์ปรากฏนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ ค่ะ ก็ให้กดเข้าร่วม นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าไปในห้องนี้แล้วนะคะ พอดีมีครูบุ๋มคนเดียวก็จะเห็นแค่หน้าครูบุ๋ม แต่ถ้ามีผู้ปกครองท่านอื่นด้วย ก็จะเห็นหน้าท่านอื่นๆด้วย ถ้าเราต้องการปิดไมค์ก็ถ้าต้องการปิดเสียงให้กดที่ปิดไมค์ นะคะ ถ้าไม่ต้องการเห็นหน้าเราก็คลิกที่กล้อง นะคะ ค่ะ แล้ว นะคะ ถ้าเราจะออกจากห้องนี้เราก็กดวางนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ